โรงเรียนคำไฮวิทยายินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนคำไฮวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนคำไฮวิทยาบริหารงานโดย นายนิกร นามโส ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 10 คน มีนักเรียนทั้งหมด 63 คน ตอนที่ 2 เกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2565 มี 5 ด้านดังต่อไปนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนมีประชุมคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น ห้องเรียนทั้งหมด 6 ห้อง ห้องเรียนสีขาวดีเด่น 6 ห้อง คิดเป็นร้อยละ 100 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สถานศึกษามีการดำเนินงานทำประกาศห้องเรียนสีขาวและมอบรางวัลจำนวน 6 ครั้ง 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ประกาศนโยบายโรงเรียนคำไฮวิทยาเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ 2. การบริหารจัดการสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. กิจกรรมอบรมสอดแทรกเรื่องบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร 5. การมีส่วนร่วมของนักเรียนนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 6. การดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7. การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท รายงานผลการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์มีทั้งหมด 7 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมอบรมเกี่ยวกับยาเสพติด กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต้านยาเสพติด กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต้านยาเสพติด กิจกรรม To be Number One กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ 2. มาตรการด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีคำสั่งเยี่ยมบ้านนักเรียน มีบันทึกเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนที่ 1 มีข้อมูลรายบุคคลทุกคน ภาคเรียนที่ 2 มีข้อมูลรายบุคคลทุกคน 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า มีคำสั่งคัดกรองนักเรียนรายบุคคล มีแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 นักเรียนโรงเรียนคำไฮวิทยาไม่มีกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคอร์ส มีรายงานระบบคอร์ส ภาคเรียนที่ 1 และ 2 ปีการศึกษา 2565 3. มาตรการด้านรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. กำหนดนโยบายของสถานศึกษา 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา 4. มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ 5 รายงานผลการดำเนินงาน 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. โรงเรียนคำไฮวิทยามีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 3. กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4. บันทึกและให้คำปรึกษา 5 รายงานผลการดำเนินงาน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน ทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. มีตู้เสมารักษ์ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3. มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน 4. บันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน ทะเลาะวิวาท 5 รายงานผลการดำเนินงาน 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน ทะเลาะวิวาท สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดตั้งชมรมชุมนุม 2. รับสมัครนักเรียน 3. ดำเนินกิจกรรม 4. บันทึกการจัดกิจกรรม 5. สรุปการจัดกิจกรรม 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. โรงเรียนคำไฮวิทยามีการกำหนดนโยบาย 2. มีการกำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ โรงเรียนคำไฮวิทยาจัดการศึกษาได้มาตรฐานเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความอ่อนน้อม มีคุณธรรมภูมิใจในวัฒนธรรมไทยท้องถิ่น และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงร้อยเรียงรักการอ่าน พันธกิจโรงเรียนคำไฮวิทยา 1. จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ได้มาตรฐานกับเด็กในวัยเรียนครบทุกคน 2. จัดการศึกษาโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้นักเรียนมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีมีสุขนิสัยและรักการออกกำลังกาย 3. จัดการศึกษาโดยมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความอ่อนน้อม มีคุณธรรม 4. จัดการศึกษาส่งเสริมพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน 5. จัดการศึกษาให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย การอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะที่มุ่งทำประโยชน์และสร้างสิ่งที่ดีงามในสังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข เป้าประสงค์ 1. ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพ 2. ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ 3. ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองรักการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 4. ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการศึกษา 5. ผู้เรียนมีทักษะในการทำงานรักการทำงานสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต 6. ครูปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล 7. โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นสะอาดเอื้อต่อการเรียนรู้น่าดูน่าอยู่น่าเรียน 3. โรงเรียนคำไฮวิทยามีการจัดทำโครงการห้องเรียนสีขาว 4. มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาว 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. มีห้องปฏิบัติงาน 2. มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ 3. มีขั้นตอนการดำเนินงาน 4. มีบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนคำไฮวิทยาได้จัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายดังนี้ 1. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคำไฮ 2. สถานีตำรวจภูธรหนองกุงศรี 3. เครือข่ายผู้ปกครองบ้านคำไฮ และ 4 โรงเรียนหนองมันปลาวิทยาคม 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU โรงเรียนคำไฮวิทยาได้ทำกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งหมด 6 กิจกรรมดังนี้ 1. มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา 2. มีการประชุมผู้ปกครอง 3. ได้ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ 4. ได้เข้าร่วมกีฬาศูนย์เครือข่าย 5. มีการเดินรณรงค์ปลอดยาเสพติด 6. มีกิจกรรม Kruda ต่อต้านยาเสพติด 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. โรงเรียนคำไฮวิทยาได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม 2. กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล 3. บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล 4. รายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนคำไฮวิทยาขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ